สวัสดีครับช่าง Kai Srakrajom ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสวิทช์ Honeywell ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ใส่ Nova สี่เกียร์และ ห้า เกียร์นะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันของตัวนี้ก็จะ มีระบบไฟผ่าหมากในตัวนะครับ แล้วก็ปิดเปิดไฟหน้าครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันโดยละเอียดครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับอ่าตุ่มสีเทานะครับก็คือตุ่มแตรครับ แล้วก็สีส้มไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ ปิดเปิดไฟหน้านะครับ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ปิดเปิดไฟหน้ากดลงจะเปิดเปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็สูงต่ำ แล้วก็พาร์ทไฟสูงนะครับ ส่วนเรื่องของผ่าหมากนะครับ ก็จะใช้สวิตช์ตุ่มนี้นะครับ นี่ตัวนี้คือปุ่มไฟผ่าหมากเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับในการติดตั้งระบบไฟผ่าหมากนะครับ ก็ ในตัวรถนะครับจะต้องใช้รีเลย์แต่งนะครับ เพราะว่ารีเลย์แต่งครับสามารถรับโหลดไฟนะครับ ได้ได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการ สั่งการให้หลอดไฟกระพริบนะครับ มาดูเรื่องของสายไฟนะครับ สายไฟก็เป็นสายไฟปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ก็สามารถไปเสียบที่สายเมนเดิมได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นปลั๊กสี่ช่องครับ ที่สายเมนเดิมเสียบได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดของสายต่างๆครับ แล้วก็ได้เขียนแยกไว้แล้วนะครับ ว่าสายไหนไปไหนนะครับ ครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ อยากจะ ต้องการฟังก์ชันให้มันแตกต่างไปไปกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่ร้านช่าง Kai Srakrajom ครับ ทาง Facebook นะครับก็ Facebook ช่าง Kai Srakrajom ครับ วันนี้ผมช่าง Kai Srakrajom ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับพบใหม่พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ